เจ๊สวัสดี
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เสร็จ มาซื้อบุหรี่เสร็จก็มานั่ง มาซื้อบุหรี่นานนะแล้วมานั่ง
ได้เล่นเป็นคนที่3
อ่า นานนะ เพราะว่ามาซื้อบุหรี่ผมเห็นซื้อบุหรี่แล้วมานั่งนี่นานเลย เดี๋ยวต้องบอกว่าพื้นที่นี้ โน
Double 2 Double 12ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค 9เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double 12หยุดพักก่อนนะ Double 12ตกพื้นที่พิเศษ
แล้วก่อน เปิดแล้ว 1183
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวจอดแถวกลางเลยนะครับต่อใช่ต่อท้ายฮอนด้าสีขาวเลยเชิญครับ
Double 12เสี่ยงดวง ไม่นะ เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค สุดยอด ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค สุดยอด สร้างแลนด์มาร์ค Double 4ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ Double 2
ครับผมลองรถก่อนใช่ไหม
สร้างแลนด์มาร์คใช้การป้องกันไหม ไม่นะ
ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย55ไม่ออกเลย
5
หนึ่งโอกาสป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่เกิดขึ้นกับฉัน55ไม่ออกเลยของ อีโว แวมไพร์ดีดี
Double 10
ตกพื้นที่พิเศษ
Double
2เสี่ยงดวง
3
ตกพื้นที่พิเศษ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตาฉันแล้ว
การ์ดพอร์ตนะ จอดแถวเดียวกันเลยนะแถวกลาง ใช่แถวกลางไง เลยเต็นท์สีทองไปอะครับผม
Double
แถวกลาง
2
ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
ตาฉันแล้ว
9
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ตกพื้นที่พิเศษ
10
ตกพื้นที่พิเศษ
ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ 10
ตกพื้นที่พิเศษ หยุดพักก่อนนะ
ตาฉันแล้ว Double
12
ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ
ตาฉันแล้ว
Double
12ตาฉันแล้ว
9
เสี่ยงดวง
Double
2
ลองเครื่อง
ตกพื้นที่พิเศษ
โอเค มาเลย <laughs>
9
โอเคครับผม <laughs> โอ้ย2 วันก่อนเย็นเดี๋ยวเสร็จก็ร้อน2 วัน
สบายหน่อย
2 วันก่อนเย็นก็มาเนี่ย2 วันที่ผ่านมาร้อนเนี่ย
เออร้อนมาก
โอ้โห เดี๋ยวอากาศเปลี่ยนแบบเนี้ยกลายเป็นแบบเดี๋ยวคนใกล้นั่นเป็นไข้กันหนาวเลยเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน
3
จะไปดูงาน ที่ไบเทคบางนา
อ๋ออ๋อเออใช่
งานเมทัลลิกงาน
ใช่งานไบเทคจัดงานกัน
ตาฉันแล้ว
ใช้การป้องกันนะ
อุตสาหกรรมการผลิต
อ่าอ่า
อยากเข้าไปดูไง
อ่า
ว่าจะอยู่ครึ่งวันเลยวันหนึ่ง
ไม่นะ
มันจัดหลายวันนะพี่
น่าจะหลายวันอยู่อ่ะ
มันให้เข้าฟรีอยู่นะแต่ว่าเราต้องแต่งตัวดีนิดนึงอ่ะ
ใช่
บังคับมาเลยอ่ะ
ใช่ เพราะว่าบางทีแบบโอ้ยแต่ก่อนก็
Double
12
มีตีกัน พวก
เสี่ยงดวง
พวกแม่ไออย่างสมมุติว่าพวก
ตาฉันแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
แก๊งคาราบาวอะไรพวกเนี้ยมาถ้าเกิดคอนเสิร์ตมีอ่ะแม่งตีกันนะ
โอ้ยมันอยู่แล้วอ่ะมันอยู่แล้วอ่ะ
อืม อืม เออสุดยอด
ก็ไม่ใช่เล่นเล่นแต่ว่าเป็นคน
ใช่
4
อืม
องค์กรเดียวกันกินด้วยกันตีกันเอง
ใช้การป้องกันนะ
ใช่
ยากไงคนสมัยเนี้ยคุมยาก
ใช่ ใช่
ไม่นะ
ไม่สนุกสมัยก่อนนะสมัยนี้ก่อน
สมัยก่อนคือเขาไม่มีเพลงฟัง คือฟังเพลงฟังจริงๆอ่ะ
12 ตกพื้นที่พิเศษ
แอดมาตัวตีกันเลยอ่ะ
12 ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค 4ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ 12 เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว 2 เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว 12 เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย ตกพื้นที่พิเศษ ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ 4
664 664จอดต่อท้าย Honda สีขาวเองนะครับผม ใช่ต่อท้ายเองครับผมเชิญครับ
12 เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
ปั๊มเลือดครับผม
12 เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว 10 เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค
ใช้การ์ดป้องกันนะ
ไม่ออกเลยนะครับผม
ไม่นะ
ไม่ออกเลยนะครับผมป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย55ไม่ออกเลยครับ อืม อืม
ใช้การ์ดป้องกันนะ
อืม ไม่ออกเลยนะครับ
ไม่นะ
3เสี่ยงดวง
ไม่ออกเลยครับ
11ตกพื้นที่พิเศษ Double 12ตกพื้นที่พิเศษ
ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ
โชคไม่เข้าข้างเลยอ่ะ